เบิ่งว่าหนูถึก
ไอ้หนูเถอะ
ตัวที่หนึ่งพี่น้องไปละซองเนาะ
นี่พี่น้องนี่ บ่ได้ซอง
คือปืน บ่ได้ซองไปซองแล้ว
ลั ดบ่ทันบ่พร้อมกันแล้วบ่ได้
ตัวที่สามตอนแรกเนาะพี่น้อง ถ่ายบ่ทัน ลูกทุนไอคอนยิงก่อน <laughs> ตก ข้าหักกับบาน ตกลงมากัดอีกเนาะเอ้ามัน เอาเนาะ ถึกวางข้าหนาเลยเอ้า
ถือมาพี่เด้อ
ก็สมัครน้ำตายยันมึงเลย
นิ้วน้ำพี่น้องสิ
สบายดีเนาะพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเนาะคือตอนนี้เฮากำลังสิ พากันเดินทางกลับเนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งรอบเดินทางกลับนี่สิได้จักโตเนาะ คือตอนนี้แม่นเรือโนอยู่11โตเนาะหลังจากกินแล้วเนาะกินไป5โตคือขับเสาได้อยู่16โตเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ตอนกลับเดี๋ยวจะหากลับไปอีกเนาะ ตอนนี้กะเวลากะ แม่น11โมงเนาะ11โมงเที่ยงตอนแรก บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะเวลาตอนนี้แม่นบ่ายโมงครึ่งแล้วเนาะ เพิ่นเที่ยวไปทางไหนสงสัยสิไป จอบหนูตัวเก่าแล้ว <laughs> ไปนำตัวเก่าของบ่อยคอน ฮะ โอ้เขายิงแล้วท่านน่ะ ว่าหนูถึก
ไอ้หนูเถอะ
ตัวที่หนึ่งพี่น้องไปละซองเนาะ
นี่พี่น้องนี่ บ่ได้ซอง
คือปืน บ่ได้ซองไปซองแล้ว
ลัดบ่ทันบ่พร้อมกันแล้วบ่ได้ ไงอีหลี
คักอะไรตัวนี้พ่อตัวเกือบบ่ได้อันนี้ก็เนาะ
หำ เตะ เกือบบ่ได้เกือบบ่ได้
โตแหลกแหงม่านขับแรงเนาะ
ยิ่งกระทุนก็บ่ถือบ่จักแม่นแล้วกินข้าวอิ่มเลย
มากับไรนู่บ่ทันตอนแรก
กินน้ำบ่ดำแล้วพากินข้าว
ปะ
ไปต่อไป
เดินต่อ หมวกเขาจะเหียนะใช่
ยินหมวกบ่
หมวกจนเหียพี่น้องเอ้ย
เบิดลูกปืนแล้วบัดนี้
มืดขักบ่
เบิดต้องคำดุ
อันนั้นได้ถ้าคือเว้นเครือย้อนแท้น่ะคืออย่าคือหังบ่แม่น ฮะ หังโน
จะพาแย่เด้อ ออกก่อน
พี่ทำเฮาเลยนะยางมันไปเลย
มาอยู่ทั้งพี่
เอ้า ทางหมดเลยแล่นอยู่แหละ
ระวังเด้อหายิงไปทางนั้นเด้อฝึก ค่อยๆเด้อ เดี๋ยวแห้งนะ
ออกแล้วไปจะ
จับมันไปเลย โอ้เลยไปเลย
แล้ว
ตกดินแล้วก็จักมันยัง
<laughs> ตกดินเลยถือว่าแล้วแล้วนะ
จักเสียงมาจักเสียงยังอยู่ใช่
ทาง
โอ้ย มาเอ้ยมา
ทันได้
ตกดินอะไรกันถือว่าแล้วเอาหรอบ่นี่
โอ้น้องพวกใหญ่ นักเหรอ
มาแต่ว่ามันเป็น
ให้ตอบมึงดู
แม่นนี่ขนาด น้ำเข้าอ่ะ ลูก
หนูตั้งหลายเลยหนู
มันเป็นคุม
โอ้เอาปืนแก็บมาได้เนาะยิงหวานทุกคนเบิ่ง
มีทหารก็ตุบ
โอ้โห
คุ้มปวก
ฮะหูนี่น้อยเป๊ะๆเข้าไป
มาเอาตัวนี้ไปดิ
โอ้ไปตามเลย
ไป3โต้เลย เดี๋ยวตัวเดียวเห็นหนู4โต้เดี๋ยวตัวเดียวบ่
สวยแต่ว่าตอนเหรอตอนนี้ทางเขาก็ได้ห้าง มันก็มีคนมันก็
กูบอกว่าให้มาลัดทางที่มาลัดทางผี
รัดทั้งนี้แล้วมันครับมันบ่ได้คอยยางแต่ ทางมันโดดเอาเลยโดด
<laughs> อ่ะตัวนี้ได้สาบานนี่ ตัวนี้ก็คุยต้นคือเก่า เห็นบ่ดำ
นี่ค่ะฮะ ผ่านนะ
บ่อยู่ห่างตัวนี้ 100% ว่าบ่อยู่ ตัวนี้แห้งไก่ป่าสามต้นขยวยแล้วแหละ
เป็นหลัก
นี่มาอยู่ทางนี้ก็ได้ก็สิทางข้างหน้า
ไกลเลยมาจับมีเสียงมาหา
โอ้ยนี่นะ ต้นเลยเว้ย
ต่ำ พาจะเข้ามา
แกนี่แกให้ไก่อันนี้
ทางไปดิ
เลย แล้วมันโดดเลย คอยนะ โอ้ ไปแล้วทางห้าง
ห่างไก่กันห่างตัวเดียวนี่แหละ
นั่นแหละอ่ะอันนั้นก็ไผ่นี่ก็ไผ่นี่มี100% กูยังมีมากระทุนดิ
มีหนูมีหนูตำเนาะ เฮ้ยหนู
นะ ดูซะ หนูกระแทก
เว้นมี
หนูลงไปยัง
ฮะ โอ้ ไอ้เพิ่ง นี่ เอาตัวได้สานะ โอ้ยมันนู่นในห้างนะบ่ มันลงหากินใช่ห้าง
โอ้ยอยู่นู่นในห้างแล้ว เอ้ย
แต่นอนมีห่างมันไม่หนวก
เอาขนาด
ตัวนั้นแหละ
ได้ห้างตัวหนึ่งได้
หน่อยๆนี่
นี่ลมนี่
นี่ลุม
ทางผ่านนี่สิ ทางนู้นทาง
ไป นี่
แม่น
ต้นจุ้มกันมีกันเลย
จุ้มก็บ่รอดนะมันเป็น
จุ้ม จุ้มเลย
ยี่ดีเดียวเพิ่นบ่ได้ ห่างมันผู้เดียวกี่ลายเท่
หืม
เลาะ
นี่พี่น้อง เกี่ยมเกี่ยมเกี่ยม
จากห้างนูหรือห้างนก
มันยิ่งต่ำเลยครับ
ห้อย
มันมีใหม่เข้าทางได้
ข้างนอกถูกจ้ะ
ไป
ข้างนอก
นี่มี
ห้างนูมันใหม่ๆอย่างนี้มันบ่อยู่
เอาไปกินแล้วมีแต่ใหม่ตัวนี้
ไป
เข้าในเลยดำเข้าในเลย
ไป ได้นะครับโรงแรมนี้
มาเรียกที่แหละ กัดมาได้กับคุณมานะ
ไม่สมัครน้ำตายอยู่มึงนะ
อยู่ไหนมือน้อง ว้าวนะแม่จอย แต่อีต้นเลย
หิวน้ำแห้ง
แต่อีต้นนั่นจะฟ้องสองเนาะ
มึงสิมีน้ำกินบ่บัด
หมอแล้วมึงหมายกูกินแล้วกูก็บ่กิน
พอกูเห็นน้องหนึ่งกูจงมาให้มึงอยู่ มาสิ
<laughs>
เอาไป โก้ มันลงมันเลยว่าจักโนมันขำ เนาะ บ่เห็น <laughs> นี่เบิ่งกล่อง นั่นเบิ่งใหม่ <laughs> เห็นใหม่ใช่ไหมทางนูคือว่าคนบ่ได้หาดูแต่มันก็คือ โอ้ ตายออกแท้ ซองมึงดู เอาไปนางตาเหลือมมองๆมันที่ออก เอา เห็น ไป จักนั่นน่ะท่าน เอาอันนั้น
ตัวที่3ตอนแรกเนาะพี่น้อง ถ่ายบ่ทัน บักทุนไอคอนยิงก่อน <laughs> ตก ตาหักกับบาน ตกลงมากัดอีกเนาะเอ้ามัน เอานี่ ถึกวางข้าหนาเลยเอ้า
ถือมาพี่เด้อเอาหน้าตา มันเดินน้ำปีน
ตัวที่ได้ตัวที่3ตัวที่6
นี่ขา
โอ้ ยคนนี้สีเลย
ย้อนหัวให้ตัวเล่นก็มีไม่ต้อง
เพราะอันนั้นมันบังไม่ต้องอะไรเนี่ย แต่ทีนี้สอบไม่ต้องใช่มันเลย
มันมีอยู่ที่
คนมันหามันแค่นี้
มา
เลาะซื่อๆก็เลาะบ่เลาะหน้าก็ได้ เลาะหน้าซื่อๆนี่ อ๋อไม่ทางไหน
ใต้ก็ที่น้อง
ประตบประตบ
คือให้ อะไรนี่
มันมีแต่แถวหน้ามันอย่างนี้ อ๋อดู
โนบ่
ห้องโน่มีสี นี่ก็ได้ ถ้าอันนี้มันคงงาน โอ้ยหอตอนกลับเลยเนาะพี่น้อง หมดสภาพกันทุกคนแล้วเนาะเมื่อยแห้ง
อร่อยมาเลย
โอ้จนลอยเลยลอยอีหลีเนาะ <laughs> เมื่อยแท้เมื่อยว่าเนาะบัดนี้ ก็เลาะกลับตอนแรกสรุปก็คือไดโน่แต่
นี่คุ้มค่าพี่น้องนี่นี่
สามโต๊ะ
นี่
หอยเต็มทง
นี่มาบางใหญ่นี่
<laughs>
นี่ไปยิ้มมัน
หอยเต็มทงเนาะ
พวกขี้บาปพวกเลี้ยงหนู พอตอนเราเลี้ยงหนูเราคนขี้บาป
กลับกันแล้วเนาะพี่น้อง เมื่อยแห้งเนาะ หิวน้ำก็หิวน้ำกินน้ำทงมันนี่ท้องถือว่าเต็มๆเลย ก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เนาะคลิปนี้เนาะ ก็ฝากพี่น้องเนาะติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้บ่ดำเลยเนาะส่วนคลิปนี้ บ่ดำขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง